ลูกค้าจ๋าด้านหลังของเรานะคะ เตรียมจัดส่งทั้งหมดเลยค่ะ อยากขอบคุณลูกค้าหลาย ๆ คนนะคะ ที่ซื้อทานบอกต่อชวนเพื่อนมากินนะคะ บางคนซื้อไปจากเริ่มต้น1เซตตอนนี้เป็นลูกค้าประจำซื้อทีโปร5แถม10 ก็มีนะคะ ตัวนี้ของเราเป็นน้ำชงมีทั้งหมด 6 รสชาติค่ะ กาแฟโกโก้นมชมพูชาเขียวชาไทยและน้ำผักขายดีทุกรสชาติ ลดน้ำหนักได้ดีทุกรสชาติ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ผอมด้วยขาวด้วยจัดตัวนี้เลยนมชมพู ตัวนี้ช่วยเรื่องความผอมความขาวนะคะ ผิวพรรณรวมถึงเรื่องหุ่นด้วยค่ะ คุมหิวอิ่มนานอยู่ท้องนะคะ เผาผลาญดี ขับถ่ายดีเซตนี้เลยนมชมพูโกโก้ ลูกค้าจ๋าซื้อวันนี้นะคะ จากราคาปกติห่อละ 590 บาท วันนี้มีโปรโมชั่นให้ซื้อ 1 แถม 2 ลูกค้าจะได้น้ำชงห่อใหญ่แบบนี้ 2 ห่อใหญ่เลยนะคะ 2 ห่อใหญ่แบบนี้ห่อละ 25 ซอง รวม 50 ซองค่ะ แถมตัวนี้อีก 1 ห่อค่ะ นี่เลยนะคะ 159 บาท มีทั้งหมด 4 ซองข้างในนะคะ เป็นน้ำชงขนาดทดลองนะคะ อีก 4 ห่อ 4 รสชาตินะคะ รวมทั้งหมดได้ตามนี้ 54 ซอง จ่าย 590 บาทค่ะ ลูกค้าขาสั่งซื้อวันนี้ส่งฟรีทั้งโอนและเก็บเงินปลายทางใครที่สนใจนะคะ รีบสั่งซื้อนะคะ ออเดอร์ด้านหลังรอจะส่งอยู่แล้วค่ะ